สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ทำโจทย์เตรียมความพร้อมนะสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา 7 มีนาคม 2569 เนื้อหาในคลิปนี้นะจะใช้ความรู้เลขาคณิตโบราณนะในคลิปก่อนหน้านี้ใช้ Mass Point Geometry นะมาอ่านโจทย์กัน A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาวด้าน 12 เซนติเมตร E เป็นจุดบนด้าน AB AE ยาว 4 เซนติเมตร เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด F นะ DE ตัดกับ AC ที่จุด G จงหาพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียว ในคลิปนี้จะใช้เลขาคณิตโบราณนะคลิปก่อนหน้านี้ใช้ Mass Point Geometry จากโจทย์นะตรงนี้ 4 เซนติเมตร แต่ทั้งหมด 12 เซนติเมตร ตัวนี้ก็ต้องเป็น 8 เซนติเมตร สัดส่วนนะ 4 กับ 8 ก็คือ 1 ต่อ 2 นี่คือตัวเลขสัดส่วนความยาว เส้นทแยงมุมตัดกันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสัดส่วนบนเส้นนี้ก็ 1 ต่อ 1 ลากเส้นเพิ่มเติม FH ให้ขนานกับฐาน DE สัดส่วนตัวนี้ 1 ต่อ 1 ด้านนี้ก็ 1 ต่อ 1 ด้วยนะเพราะว่าพอรวมก็กลายเป็น 2 เพราะฉะนั้นจุด E จุด S ก็แบ่งสัดส่วนเป็น 1 ต่อ 1 ต่อ 1 คำว่า เลขาคณิตโบราณก็มีบทสร้างลากเส้นตรงเพิ่ม 1 เส้น ถ้าเป็น Mass Point Geometry ก็เขียนตัวเลขไปเรื่อยๆนะมวลบ้างความยาวบ้าง ก็เลือกกันนะ ดูคลิปนี้แล้วลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ว่าใช้ Mass Point Geometry ไม่ต้องลากเส้นเพิ่มเติม สามเหลี่ยมสีชมพูแล้วก็ทั้งหมดสามเหลี่ยมรูปนี้นะมองแค่แถบสีฟ้าสัดส่วนตัวนี้1 ต่อ 1 เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันอันนี้ก็1 ต่อ 1 ด้วย สามเหลี่ยมสีเหลืองสามเหลี่ยมสีเขียวฐานบนเส้นเดียวกันจุดยอดที่เดียวกันสัดส่วนด้านนี้1 ต่อ 1 เดี๋ยวเราหาพื้นที่สีเขียวได้ละ สีเหลืองบวกสีเขียวคือ1 ส่วน 4ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็1 ส่วน 4คูณ12กำลัง 2ได้36 1 ต่อ 1 ก็คนละครึ่ง งั้นพื้นที่ตัวนี้ก็เป็น18ตาราง เซนติเมตร นะก็แนะนำเหมือนเดิมนะว่าเปรียบเทียบ Mass Point Geometry เขียนตัวเลขไปเรื่อยๆนะกับเลขาคณิตโบราณลากเส้นเพิ่มเติม1เส้นก็ไปตัดสินใจกันนะมีวิธีทำมากกว่านี้นะ ขณะนี้ก็แนะนำให้ดู2วิธีละ พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ